สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ วันจันทร์แบบนี้พบกับครูในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการรู้ค่าของจำนวนกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนตัวเลขอาราบิก 1-10 กันก่อนค่ะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เลขอะไรคะ ใช่ค่ะ เลข 1 1 ค่ะ มีค่าเท่ากับของ 1 ชิ้นนะคะ ต่อไปเลข 2 2 เลข 2 ค่ะ เลขอะไรคะ 3 มีหยักตรงกลางเห็นไหมคะ เลข 3 3 แล้ว 4 ค่ะ เลข 4 เลข 4 นะคะ ต่อไปนี่เลขอะไรคะ เลข 5 มีหลังคา เลข 5 แล้วก็เลข 6 นะคะ 6 ค่ะ เด็กๆดูด้วยนะคะ แล้วจินตนาการเขียนตามไปเลยนะคะ นี่เลข 7 ต่อไปเหมือนเลข 0 2 ตัวมาติดกันเลขอะไรคะ เลข 8 ใช่ไหมคะ เลข 8 ค่ะ 8 แล้วเป็น 9 เลข 9 ค่ะ และสุดท้ายค่ะ มี 1 กับ 0 คือเลข ถูกต้องค่ะ เลข 10 นะคะ1 ถึง 10 เด็กๆต้องจำหน้าตาของมันให้ได้นะคะ ว่าเขียนยังไง ลักษณะเป็นยังไง วันนี้ค่ะเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ คุณครูจะสอนเด็กๆในการรู้ค่าของจำนวนกันค่ะ เด็กๆดูนะคะ รูปอะไรคะ ปูใช่ไหมคะเด็กๆนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 มีปูทั้งหมดกี่ตัวคะ4 ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราใส่เลข 4 ลงไปในนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ 1 2 3 4 มีค่าเท่ากับ 4 ปู 4 ตัว ต่อไปค่ะ เป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมคะเรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 กี่คนคะ7คนใช่ไหมคะเลข7เขียนยังไงคะ เลข7แขนอ่อน นี่ค่ะเลข7มีค่าเท่ากับ7เห็นไหมคะ ต่อไปเป็นภาพรวมค่ะเห็นไหมคะคุณครูให้เด็กๆช่วยกันนับนะคะว่ามีเด็กเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นกี่คน เด็กๆนับนะคะ1 2 3 4 5 6 6 คนใช่ไหมคะเรานับอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อความมั่นใจ 1 2 3 4 5 6มีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเลข6มีค่าเท่ากับ6เห็นไหมคะ เด็กๆลองฝึกนับนะคะแล้วแทนค่าด้วยตัวเลขวันนี้ค่ะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเด็กๆเปิดหนังสือเล่มนี้ค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ เปิดไปหน้าที่8ค่ะเห็นไหมคะ รู้ค่าจำนวน ดูตัวอย่างนะคะ เด็กๆนับภาพนักเรียนนะคะ1 2 3 4 5 6แต่เขาไม่ได้เขียนเลข6เขาให้เด็กๆแทนค่าด้วยวงกลม จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะแทนค่าด้วยวงกลมเด็กๆเพราะฉะนั้นค่ะ เด็กๆคะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้มีนักเรียนกี่คนคะ6คนใช่ไหมคะเด็กๆจะต้องแทนค่าด้วยวงกลมกี่วงคะ ถูกต้องค่ะ6วงนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนับไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เราจะต้องวงกลม6วงใช่ไหมคะ มาดูข้อนี้ค่ะ เด็กๆกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ เด็กๆนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 7ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องวงกลมแทนค่าเด็กนักเรียน7คนกี่วงคะ ใช่ค่ะ7วงนะคะเด็กๆก็วงใช้ดินสอหรือสีก็ได้นะคะวงกลมแทนค่าไปเลยนะคะ7วงข้อต่อไปก็เหมือนกันนะคะเด็กนอนหลับเด็กๆก็นับค่ะแล้วก็แทนค่าด้วยวงกลม อันนี้กำลังเล่นอยู่ในสนามเด็กๆนับนะคะว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คนแล้วก็แทนค่าด้วยวงกลม ทำหน้านี้หน้าเดียวนะคะทำเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ให้คุณครูดูนะคะคุณครูรอตรวจการบ้านเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการเรียนเรื่องอะไรนั้นเด็กๆรอชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ